ไม่รู้ใส่ที่ไหนนะ
ก็ ผมก็ใส่ password ผ่านแล้วนะครับ บอกเลย เฮียชิป แม่งแต่ละอันนี่แม่งทำมากวนตีนกูชัดๆ โอ้โหย ตาย จูใครมา กิกาเดรน โอ้โห กิกาเดรน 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 ตายไปซะยีวี่ กิกาเดรนอีกรอบมา กิกาเดรน ได้น้องอีบุยหรือเปล่า อ่าใช่ จับอีบุยกันดีกว่า อ้าว น้องดื้อว่ะ น้องดื้อ น้องดื้อเหรอ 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 น้องมันดื้อจริง น้องมันโคตรดื้ออะ เออ จับได้ เพราะผมบอก เพราะผมไม่ไหวอะ อันเนี้ยมันดีก็จริง แต่มันไม่ค่อยเหมาะ นะฮะ เพราะงั้น มันก็กลายเป็นแบบเล็กๆไปซะ แล้วก็เพิ่มแบบปกติเข้ามาด้วย เอ้ย เออเนี่ย เออ สลับกันกดถ้ารีบ ถ้ากู ในส่วนมันก็เอามาไว้ตรงนี้นะ เอาละ เยี่ยม แค่นี้ก็มีสองอันทั้งแบบปกติและแบบ นี้เรียบร้อย แต่ดูท่าแล้วริสโด ดอนผมน่าจะตุยอะ ทำไมอยู่ดีเสียงหายวะ เอาล่ะ ตึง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 ขอบคุณมาก ให้ ที เอ็ม หก Rock Slash มา แต่ถามว่าต้องใช้ไหม ไม่ Rock Slash เจอจิโอดูดว่ะ ใช้ท่า Air Slash โอ้โห โอ้โห ห่าเลยวะ ติดพายุทรายเหรอ มา ในเมื่อยังไงก็หิวแล้ว โอ้โห พายุทรายหนัก โอ้โห แม่งทะเลทรายเลยนี่หว่า ไม่ใช่แค่เป็นพายุทรายเฉยๆ นี่มันทะเลทรายเลย ถ้าเกิดผมแบบผม ถ้าเกิดผมขี้เกียจคุยก็คือกดปุ่มนี้ ปับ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  งำ โอ้โห บอกเลยนะ ไอตัวนี้มันโคตรแบกในหลายๆสถานการณ์อะ ตั้งแต่ใช้มาเนี่ย ผมไม่เคยเสียดายเลยนะ ที่แปลงร่างมันอะ ไป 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 ตายซะพวกมึงอะไอ้เหี้ย ทีมแม็กกุมะ อื้อหือ อื้อหือ ใครว่าทันเดอร์แฟรงค์ อ๋อ น้องหมานี่เอง เป็นไงบ้างลูก ทันเดอร์แฟรงค์ คมเขี้ยวสายฟ้า แก๊สโปรโตทู เมือกเหนียวเหนียว เอ้า โดนดักเฉย แต่ไม่เป็นไร นก นก The แบกของทีม The best ของ The best ยังไงก็ไม่รู้ว่ะ ตอนได้นก โคตรจะเก่งอะนกอะ ใช้ท่าจิก จิก เนี่ยแหละผมถึงบอกว่ามันโกงไง ไอ้อ้วนพ่นไฟได้ ยังไงมึงก็ต้องแพ้ The Prototype ของกู ทึ่ง แตก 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 ขนาดตัวเมื่อกี้ที่ถึกอย่าง อย่างถึกเลยนะ ได้หมาสายฟ้ามาแล้วท่าน เข้าไปไม่ได้นี่ จากมีพายุทราย ฮะ มึงบอกว่ากูเข้าไม่ได้ เขาสอนเรามาเพื่อให้เรามาใช้นี่เอง ก็มันก็ถูกแหละ เพราะถ้ามันใช้ไม่ได้เขาคงไม่สอนเราหรอก จริงปะทุกคน นี่เจีย ต้องเตรียมตัวเจอซีวดี้ว่ะ และทั้งทีมมันก็มีแต่ซีวดี้ด้วยไง เอาละ ไอรอนวิง ไอรอนวิง โอเคได้ทีมใหม่มาด้วย ไม่รู้แหละจะยังไง แต่ตอนนี้กูต้องหานางพยาบาลของกู ปรืด ไอ้เหี้ย ปรืด อะไรโคตรมีประโยชน์ แต่ผมว่าผมไม่ถนัดการมองด้านบนว่ะ นี่เลยไว้ตรงกลางแบบนี้ เออ แบบนี้แหละโอ้ย หัดขึ้นมาหน่อย รอเล่น ผมว่าผมชักจะไม่ไหวละ รีเทิร์นไปเป็นแบบเก่า นี่เลยใช้แบบนี้แหละชินที่สุดแล้ว แต่ไอตอนนั้นที่ทำได้ผมทำได้ไงวะ ถึงผ่านอันนั้นมาได้อะ คือตอนนั้นก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่าไม่เป็นไปได้ไงวะ กูผ่านได้ไงวะ ตอนนั้นยังคิดแบบนั้นอยู่เลย แต่มันผ่านมาแล้วก็ถือว่าผ่าน และกูจะไม่มีวันไปแบบนั้นอีกแล้ว กูไม่ไปอีก โดยเด็ดขาดไอ้เหี้ย โคตรเกลียด ไอ้เหี้ยร้อยวัดพันปีนกนี่แม่ก็อยากเป็นนกเทพประจำจังหวัดกูเหมือนเดิม เมืองถูกไล่ออก สวัสดีน้องใหม่ อยากเข้าตีฉันใช่ไหมล่ะ น้องก็เข้ามาเลย นี่เลย ไปไกลๆกูได้ตัวที่กูต้องการแล้วมึง พวกมึงอย่ามา ไอ้หมีเมา มึงคิดว่ากูไม่เห็นมึงจริงดิ มึงคิดว่ามึงเนียนขนาดนั้นเลยเหรอนินจาปลอมเว้ย เออ โอเคกูไม่โดนซิวดี้ดักเลยเว้ย เผื่อใครไม่รู้จักซิวดี้นะครับมันเป็นตัวเอกจาก มันเป็นคู่แข่งซาโตชิเออ มันเป็นคู่แข่งซาโตชิจากภาคอะไรนั่นแหละผมลืมไปละ Sun and Moon เออเออนั่นแหละมันเป็นคู่แข่งซาโตชิจากภาค Sun and Moon นะไอ เนี่ย ก็นะ นั่นแหละ ซีมูฟมึงมาจากไหน เมกาก็ด้วย มึงให้กูเตรียมตัวหน่อยก็ได้เฮีย Flamethrower แม่ง Flamethrower โอ้โห ไอ้เฮียตายเลย ให้ตายเหอะ เอาอีกแล้ว โอ้โหเหี้ย แม่งเอ้ย กิก้าเดรน โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วสองตัวนี้ก็ดันเสือกเป็นน้องใหม่ก็คือยังกากอยู่เลย อันนี้เพิ่งจับมาได้สดๆด้วย มากูสู้อีกรอบแม่งไอ้เหี้ย ปลีกเล็กกล้าไม่ตาย งั้นต้องเอาตัวที่กากมารับตีน ออกมาเลยหนู พ่อรู้ว่าหนูทำได้ลูก หนูรับตีนมันไหวใช่ไหมลูก นั่นแหละหนู รับตีนไว้ลูก พ่อรู้ว่าหนูรับได้พ่อเร็วหนูไป เพราะตัวอื่น นี่ ถ้าเกิดไม่มี ถ้าเกิดไม่มีโคร อีกาตัวนี้กูก็คงแตกไปแล้ว ไอ้เหี้ยซิวดี้ร่างเต็มว่ะ กาจอกไอ้ กาจอกสู้ไม่ได้เว้ย ซิวดี้ถอนหน้ากากก็ยังสู้นกเทพไม่ได้ นกเทพไม่ได้เป็นแค่ฉายาแต่มันแต่มันคือความโหดของนกตัวนี้จริงๆ ฉายาว่านกเทพมันไม่ใช่แค่ฉายา แต่มันคือ แต่มันคือสิ่งที่นกตัวนี้เป็นจริงๆ อ่ะเอาเวลยัดให้มันไป พามันอัพเวลน้องน้องในทีมใหม่ ใหม่แล้วกัน ผมยังว่ายน้ำไม่ได้เลยครับ โอ้ยเหี้ยไม่ได้ตึง นี่เลย นกเทพก็ยังโชว์ความเทพเหมือนเดิม ไม่เรียนอะ นกเทพเหรอ กาดิมึงช่วงเก่งเข้ามาเลย มึงสู้นกเทพไม่ได้ด้วยซ้ำ เหี้ย พาน้องใหม่ในทีมอัพเวลกันดีกว่า แต่ตัวนี้ต้องระวังธาตุหิน ไว้ให้ดีแต่ก็ไม่ต้องระวังมากขนาดนั้นเพราะเนื่องจากว่ามันมีธาตุเหล็กอยู่ อัพเวลให้มันด้วย เพื่อมันจะได้ยิ่งเก่งๆ ยิ่งนกเทพเก่งมากขึ้นเท่าไหร่ นกเทพ กาจอกไอ้เหี้ย อุ๊ยธาตุไฟฟ้าเหรอ อือหือไม่ได้เด็ก เมื่อกี้น่าจะเป็นท่าเวิลด์สวิตที่เป็นการสับ ม่อนมารับตีนแทนนะครับ โอ้โห เอาล่ะ สองตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในทีม โปเกมอนเริ่มต้นเชลลิซาร์ด กับนกเทพที่จับได้ตั้งแต่ต้นเกม และมันก็โหดมายัน late game เลย ไม่ว่าจะเล่นกี่รอบต่อกี่รอบนก ท่าเทพของไอ้นี่มาแล้ว ไม่ต้องทนใช้ท่าคัตเตอร์ใบไม้แล้ว ท่าเทพของไอ้นั้น Glass Blade ดาบหญ้า เป็นการใช้คมดาบ ที่เป็นหญ้าในการสับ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 ศัตรู เอาล่ะแล้วก็ขอเบอร์รี่หน่อยแล้วกันนะปล้นเบอร์รี่ใหม่ ไอเนี่ยถามจริงมันเป็นมังกรได้ไงเหอะ มิบมิบ เฟรมแต่ถ้าถามถึงความเร็วลิซาดอนจะเร็วกว่าไออีกานี่มากเลยอะ โอ้โห มันก็มึงจะสู้กูได้เหรอ เปลี่ยนท่าโจมตีกันหน่อยใช้เป็นท่าที่ ก่อนจะได้ท่าใหม่ผมใช้ท่านี้มาตลอดเลยในการตะลุย โอ้โหสองลุมหนึ่ง นี่มันไม่ค่อยแฟร์เลยนะครับ ไป นกไฟตายต่อไปจิกใส่ สงสัยก็ต้องจริงจังเกมมิ่งกันหน่อยละบลิกเล็กล่ะ ไม่งั้นน้องชาริเซิร์ตได้ตายแน่ๆพูม อัพเวลน้องๆหนูๆในทีม ปีกเล็กกล้า อืมไม่ ปีกเล็กปีกเล็ก ปีกเล็ก โอ้โห บราบราบรา ลาฮ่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 า อีวังโก สายฟ้ามึงถูกไล่ออก เป็นหนึ่งในโปเกมอนมังกร ที่ผม love มากที่สุด โอ้โห อือหือ ในถ้ำนี้แม่งถ้ำเหี้ยอะไรของมันวะ ถ้ำมังกรเหรอมึงเอ้ยมังกรโผล่มาเยอะชิบหาย หน้าถ้ำก็มีน้องมังกรหนูเมลกอนหนูก็มังกรนะลูก นูเมลกันจับยากกว่าตัวอื่นเลยฮะ นูเมลก้อนจับยากกว่า เออจับได้สักที โอ้โหเฮีย ไอ้กูจะทำเป็นทีมเซตมังกรดีเปล่าวะ อะไปจ้อง พีพีอัพหน่อย เฮ้ย ตัวนั้นบนนั้นมันจิโกเลต้า มังกรที่ผมบอกว่าเป็นมังกรได้ไงไง เพื่อคนลืม มาแชมป์เหรอ มาแชมป์เหรอ Fire Spin สุ่มตั้งแต่ตันโจมตีหนึ่งทีไปถึงห้าที เอาแทน Fire Fang แม่งถ้ามังกรควรมีใช้ ลูกไฟมังกรอ้วตาย นี่เราก็มีท่านมังกรในทีมเหมือนกันเพราะงั้น มึงก็คงต้องถูกไล่ออกเราเล่นเราเล่นมันเป็นธาตุพืชตัวเดียวในทีมจะถูกไล่ออกได้ไงล่ะ ถ้าถูกไล่ออกแล้วกูจะมีธาตุพืชที่ไหนใช้อีก เบลฟเบิร์ดโคตรแรง แม่งแรงจนต้องแบบขี้แตกแม่งแรงขี้แตกเลยอะ ใช้ท่าใหม่เบรฟเบิร์ด บูม เมื่อใช้แล้วจะลดเลือดแต่ก็ลดเลือด อืมแต่มันก็ติดเกราะด้วยนะ ทำให้มันลดไปนิดเดียวเนื่องจากโดน เกราะที่โคตรหนาของไอ้นกเหล็ก เกราะมันจะไม่หนาได้ไงล่ะไอ้เหี้ยดราก้อนแฟรงค์ เอาฟันมังกรออกจากไอ้นี่ก่อน เออว่าแต่เบากูดัมนี่มันเก่งกว่าอีวังโกอีกเนาะ เพราะงั้นก็ใช้เบากูดัมนี่แหละ เบากูจะดำน้ำ แต่ร่างสองแบบค่อนข้างกากนะเพราะร่างสองมันคือดักแด้ แต่ถ้าร่างสามเมื่อไหร่ เก่งโคตรแน่ๆ แต่ถ้าเกิดตัวที่ดีที่สุดในบรรดามังกรที่ผมรู้จักก็น่าจะเป็น กาเบียด ก็เนื่องจากด้วยความที่ว่าไอ้เหี้ยกูเจอมึงอีกแล้วโจรแม่งไอ้เหี้ย แต่ถ้าถามถึงเวลที่น้อยที่สุดก็คงหนีไม่พ้นในตัวนั้นแต่ถ้าเกิดวิวัฒนาการกลายเป็นรักษา เนียฮีท เชี่ย เชี่ย ไม่นึกว่าจะเจอแต่ผมฆ่ามันไปแล้วเนื่องจากเรสดอนเก่งกว่า ใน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 มุมมองของผมนะ อย่าด่าผมเลยขอร้อง ผมก็แค่อยากได้เรสดอนเท่ ฉันไม่ว่างคุยกับนายหรอกนะ ผมก็ไม่ว่างหรอก เพราะผมมีหน้าที่การกำจัด ทีมคุณยังไงล่ะ โอ้โหเวลห้าสิบขนาดนี้ ไม่ชนะก็แปลกละมึงเอ้ย แต่ละตัวนี้เวลก็ปิ้ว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 ตัวนี้ทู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  โอ้โหโดนหมาช็อต มียาแก้ชาเปล่าไว้ตัวนี้ติดชาปุ๊บมันจะกากลงมาก อะไรเบฟเบิร์ดไปเลย โอ้โหโดนลดเลือดประมาณแค่นี้ จะไหวชิว มันก็แค่โซโลอาร์คปลอมตัวมา โอ้โหอันนี้แหละตัวจริงไป เชียแตกเลย มา ลิซันดอน โอ้โหเชียแตก เหลือแค่สองตัวในทีมที่น่าจะพอใช้ได้อะ เซนทอยอ้วน แต่กูไม่ไหวแล้วจ้าต้องกลับไปฮิวก่อนเพราะตัวแบกกูมันเหลือ มันมีอยู่ตัวเดียวตัวรับน้องตัวแบก ตัวเหี้ยอะไรก็ช่างเถอะแต่แม่งโคตรจะแบกแล้วถ้าแม่งตายแบบนี้ กูจะเอาอะไรไปรอดนี่ตัวแบกตาย เกมเอ็นอะ เนี่ยตัวอื่นมันตีไม่ค่อยเข้าเลยเว้ย ส่วนตัวแบกอะไรปับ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  กูนึกว่าตีเป็น เอ็ม สิบหก กูนึกว่า เอ็ม สิบหก ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเลยตีโป้งบ้างโบ้งบ้างหน้าหายอยู่นั่นเลย ไอ้เหี้ยเวลก็ห้าสิบ เอาล่ะไปสู้กับนักข่าวได้เงินเยอะได้เวลเยอะด้วย ตามที่มีคนเคยบอก สู้จีโอดูดไม่คุ้มค่า พื้นที่เต็มจนได้บายทุกคน